ถ่ายถ่าย อ่ะผมไม่ตีหรอกใครใช้มาเสร็จผมก็ตี
เฮ้ยตีไปเถอะ แค่นี้ตีดีนะเฮ้ย กันกูหา ยังไงผมก็ได้เล่นแล้ว เสียเที่ยวแล้ว เกิดมาในชีวิตครั้งแรกในชีวิต เล่นกระสูบ
เมษาต้องมาใหม่
แล้วก็ได้ตัว เอาเข้ากลางหินเลยดีกว่า
พี่ พี่ชายมือเบิกโลกผมหมดเลยนะ
เบิกให้ทุกตัว
ควิด
เราเข้านี่เลยเนาะ
อ่า นี่ครับ วี อีช่างภาพจำเป็นแล้วครับ ไต่ที่อะไรนะ
ชื่อเตอร์ครับ
ไต่เติร์กเจเติร์ก
เติกไก่เติก โอ้ยขโมยตีน
มันกัดสาย
เร็ว ฮะ
มันกัดสาย
เนี่ย
เออตึกเลยสายเห็นเลย
จะแก้แค้นขโมยตีนคืนมั่ง
โอ้โหตามถึงนี่
ฮะ เกินไปเกินหน้าเกินตาแล้วนะ หน้าเกินตาแล้วนะ ขออนุญาตครับจะที่ทาง
สวย
แล้วอีตัวแรกก็ใช่อีกองฮีโร่นั่นผมว่าใช่ยังไงก็ใช่ รวมอยู่โน่น
โอ้โห
ตามอีกไหม
หน่วยมีใครถ่ายรูปให้เด้อ
เป็นไรผมลากมาขนาด ขอให้ตาม ถ่ายยัง ไม่ถ่ายใช่ไหม อย่ามาที่เดี๋ยวไม่มีคนถ่ายรูปให้มาทำไมอ่ะ ไม่มีคนถ่ายรูปให้ เอาอีกแล้วกูโดนเปิดให้เขา ไม่ยอมอย่างนี้ไม่ยอมครับถือว่าไม่ไม่ชัวร์ครับผิดกติกาครับเปิดงานให้อย่างเดียวมาตามเก็บงานเราครับ